ဟဟနေချလေတာပြပါနော်ပြဿနာရေးနေချလေတက်လို့ရှိရင်အတန်လေးကြီးကောင်းကောင်းလေးကြာမှာပါဘိုးမှာကြောက်ရအောင်ကောင်းပါဘောနော်ကောင်းကောင်းဝင်နေနေတာစပိန်ကြီးနဲ့မပိနေလीတော်တော်ကြာလေတဲ့ဘိုးမင်းနေအပေါ်မှာတဲ့ကျွန်တော်လည်းမြင်ပြီးတဲ့မပိသူနေရေးဆိုင်ညွှားညာလားတဲ့ညာဘက်တဲ့ဆိုင်ညာ ดูเลยเอ๊ะแต่การยิงไปดี่เจ้าลูกนี่เฉยนะเดี๋ยวกูดูฝั่งนี้มึงปิดไว้นะฝั่งนั้นนะอันนี้จะไอ้เส้นเดี่ยวเนาะทีเป่าชาวอาชิเบะแบบไม่ยอมมาเที่ปิดตาดวงจันทร์วันนี้คือวันพระและเป็นเรื่องราวที่วันพระแรงมากสถานที่นี้ไม่ว่าเป็นผู้หญิงเป็นเด็กผู้หญิงผมดาวที่พบชาวบ้านพบเจอกันตลอดีเน่ยกะลีข้างหน้าตุยยาหปผมเนาะ อสันจีก็ต้องชอบไปดอกว่ะเฮ้ยอีเมี้ยกอนนี่เนาะตะแกไอ้หูแต่แกขึ้นเข้าในญามานินนี่ดาไม่รู้จောက်น่ะไม่จ่าไม่รู้งาก็อะเตยจောက်เด้ไอ้นี่วีดีโอตัวกูก็ไม่พอเลยฝั่งมึงมีอะไรมั้ยอันนี้เดี๋ยวไม่ต้องมาปา Shit เลยแหะเนี่ยฉันไปท่าเลยแหะเฮ้ยเสียงข้างในใช่มั้ยเอ๊ะคุณน่ะหนังเหรออยู่ได้สาไม่เชื่ออูผมไม่กล้าอยู่หรอกมันมีเสียงข้างในใช่เฮ้ย nang su ra ga chano lo tro ra nang lo pyo ra ba no chano lo chano lo shan lo so nang bo no nang su ra main kle lo pyo ra no mo te sye so shan lo so eh no ma la chao dai tu ma ti chi chi main ni eh pian chao ka pian ni pian chao ka pian ni mung ta ko huy nu ma da ko do do ma da na ko sa ko do do ma da tro da ko do do ฉันรู้ฉัร้สะไซด์โนั่งรูปนั่งโดนั่งตัวบา่เจไนรู้นะปจัตัวา่เจบรีดงานนี่เลยนะรู้กว่ารู้เสยงกูได้ยินกูไินตอนที่มงอยู่ตัวแล้วมึงมีเสียงอยู่ข้างในเฮ้ยนี่อันนี้จะคำว่านั่งหายไปเฮ้ยเดี๋ยวคนนั้นสามชีรอเป่าตัวพี่คนนั้นั่งสดเลยสามชีูดเลยขันรีโนหลยเหมือนไม่ไดมีคำนี้เกิดขึ้น ีสามก็เลยมาไม่ใช่ท่า่ตองรอยเลยเลยอย่ม่ชอบนะแต่อย่เลยมาไม่ชอบเลยนุ่สาวจะบ่งกันอีกนขบเรือกันเลยไปเดินออกไปน่ไล่ดูหลายห้องไปอันนี้จดี๋ยวมนกสวัสี่นเฝากกดถูกใจที่เราัมบกดหัวใจกดไลค์กดรอคอมเมนต์ทั้งทยพูดคุยกันแชร์เปิดสาาลังใจพวกเราเนีพี่นะกาบขอใจคนแชร์สองแชร์ครับดูดูดันเป็นกำลังใจครับดูทุกหองนิกอันนี้ยวข้างนั้น่ห อยางนี้อแรกม่มีเสียงประตูเยากพร้มาพมาซูบู่เลยแต่กตทไม่มาตูเสียบเรากราบขอรงใจคนรงชรสองแชร์นะพี่ถ้าหากมีป้ายตรงไหนผมอาจจะต้องเอากล้องต่ำนะครับ่อยางเชนตรงนี้เพื่อคนเชงนชนชบ้าอะไรที่มากะผมมากะสายลชีเลยอาจารยบู้เลยจนากำเก็รากูเลยเอากุชชาเช็พี่าดเบนะอะไรอะเต้นเย พี่ปูยอเปิบเบ้แหละโอ๋เอาดิมาซะบวยดิอเปิบเบ้โต๋สัวโต๋สัวซะบวยเฮ้ยบาเลยลูกน่าไล่ดานี่มันมีไข่นางอยู่หัวมุมใช่ครับก็ติดตามมาถ่ายในละป้องสารမျိုးตะเกยပြောล่ะแหละแล้วมันมีโตหมู่เดี๋ยวๆนี่กูนุอเนกละที่ไปตรวจหาออกแหละวับเฮ้ยอะตันจ้าแหละเฮ้ยเฮ้ยโดบานเนี่ยเฮ้ยเนี่ย มันมีโต๊ะบูชานี im <im ่ดูมีช็อคหัวเลยอันนี้คือกล้องดิครับมีถ uh ิวช uh ื่อเลยแล้วมาโต๊ะปูโต๊ะบูชาဆိုတော့ကတို့တွေဟိုလို့สุสุတောင်းเนี่ยအထင်ပေါ့เนาะဟိုလို့မြေကိုကင်ဝေးအဲ့မျိုးစင်လေးရှိနေတာပေါ့เนาะมีบึกกันโต๊ะโต๊ะบูชาต้องแท้อะไรမျိုးပါရှိနေอ่ะปะเนาะไอ้อะไรရှိနေอ่ะดูล่ะอะไรละရှိတယ်ပေါ့เนาะเฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับข้ามาให้กลังใจผมหน่อยนะครับอ้เจ้าหนูเนี่ยเสของอะไรปีปเบาเนี่ย้ยใครอะเชียงใครดูเลยเนี่ยดูตันเลยใครครับฮสเสียเี๋ทาให้ฮเที่ยวยี่รั่งในแบบเมียซา้ก็เลยไกใคร่นไดดีมีเฮ้ยจะทำอะไรอเจ้าเลยเ ครับเสียเลยตดกอมันเยอว้เสียตัอชอคนนี yeah. ่สนอครับเน็เจรุนี t ure> <t ure uh ่เลยผมกำลังดูโตอยู่นไม่มีเสียข้างน้าเลย